รีวิวอนุชาการไฟฟ้าแห่งบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ดียังไง ไปดู <laughs> อย่างจ๊าบสุดยอด
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
พี่หนุ่มพี่ชายเจ้าของแม่อย่างหล่อ จัดจัดขอบคุณมากนะครับที่ให้รีวิว sub bass 6ใบ12 ดอก ใช้ตู้ของยูนิเทคแม่อย่างเท่เลยทีเดียว เสียงกลางใช้ปองของแอคคอร์ดแม่วางในสเตอร์เลย รอบทิศทางอย่างจ้าบเลยทีเดียวสุดยอด ตูดเปื่อยซะด้วย เสียงแหลมใช้หัวจรวดของพีออดิโอโอ้โห อย่างแจ่ม Power ใช้ของ War Tech แม่สุดยอด คอร์สใช้ของ War Tech แม่อย่างเท่ EQ ใช้ของ DBX จัดจริงๆ มิกเซอร์ใช้ของ Walltech Light 3 2 ยอดจริงอย่างจ๊าบ มีไฟประดับลำโพงซะด้วย แม่น่ารักจริง อย่างจ๊าบ
ก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ตำบลลาดบัวขาวท่านที่สองท่านผู้ใหญ่สันติชาติพิสารผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7ตำบลลาดบัวขาว ท่านที่สามท่านกำนันธีรยุทธ์เกตเพชร
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ
จุกรู
จุกรู